ค่ะ นี่ก็กับข้าวเราได้เสร็จแล้วเนอะ เยอะมากเลย เดี๋ยวถ่ายกับข้าวกันเนาะ เดี๋ยวเราคอยไปดูแม่ FC เรา ผักหวานเมื่อวานหลายคนรวมกันนะคะ อันนี้แกงไก่ใส่ฟัก ผักหวานสองถาด วันนี้ไม่มีทอดมะเขือนะ ตำถั่ว ซุปบักมี่ อันนี้นึ่งผักค่ะ ผักบ้านเรานะ มะเขือพวงเมื่อวาน นี่มะเขือพระอาจารย์ มะเขือพวงหนู <laughs> ก็อุ้ย สาธุ กับข้าวเยอะมากเลย อันนี้เป็นของพระแม่นะคะ นี่ของพระแม่ ของชาวบ้าน เดี๋ยวของพระแม่ ของพระแม่ หนึ่ง สอง ของพระแม่ ไข่ สาม สี่ นี่ไงของพระแม่จะถาดใหญ่ๆ เลยนะคะ สาธุบุญ ขอบพระคุณพระแม่เด้อ สาธุบุญด้วย นี่ก็มาจากบ้านมะนาว บ้านมะนาว บ้านห้วยเบือกนะคะ มารวมกัน วันนี้คนเยอะมาก ใช่แล้ว มาจากบ้านมะนาว มาหลายหมู่บ้านเลยนะคะ ชาวบ้านเราก็เยอะ
พี่น้องเฮา
มาฟังเทศน์กันนะคะ
ไหว้พระรับศีลเด้อ อิมินา ว่าพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยา
มะ ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ กราบ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ
แล้ว
ดอกไม้วางไว้ก่อนก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
เอาเองได้บ่โยม นะโมโลด
ได้ นะโมเลย นะโมสามจบ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ
สาธุ
สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
นะ ตั้งนะโมถวายทาน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พร้อมกัน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายทาน
สาธุ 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 อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ สาธุ ขออนุญาต ขอโอกาส ขอนอบน้อมนมัสการคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยกายวาจาใจเจ้าค่ะ Brahmā ca lokā dhipati sampatti ka añjali an hi varaṃ āyā ca thā santi tha santā parattā khajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. ท้าวสหัสบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา ว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐาน ณ ที่สมควรแล้วจึงบังคม สุริบาทพระศาสดา ขอพรอันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราชญ์ สู่ธรรมะอันรุจิ นิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดานี้ สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด ขอท่านพระครูให้ธรรมะเป็นทานเถิดพระเจ้าค่ะ โมทนาสาธุ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิ ปะโลกัสมิง ปะติฏฐา โหนติ ปาณินันติ ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะอันประเสริฐสุดสูงสุด ด้วยเสียงกล่าว กระผมก็ขออนุญาตขอโอกาสในคณะสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน และก็ขอความสวัสดีแด่พระปรวัติกะว่าที่มานัตตะ วันนี้คงจะได้เลื่อนยศเลื่อนการประพฤติการปฏิบัตินะ ก็ขออนุโมทนาในความตั้งอกตั้งใจ ขออำนวยพรสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลนะ ความร่มเย็นในศีลในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายนะ ผู้ใฝ่ในศีลในธรรมในบุญในกุศลในโอกาสนี้ ด้วยเมตตาธรรม เอามือลงนะ ช่วงนี้งานเราก็ย่างเข้ามาเป็นวันที่ 3 พระคุณเจ้าเพิ่นก็ได้ประพฤติปฏิบัติพุทธวิธีนะ
ไม่ได้เอาน้ำมาหยาดเลย
ปีนะ พระปริวาสกะก็ได้ขึ้นมา ณ วันนี้ ขออนุโมทนาพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งเพิ่นมาเป็นทำหน้าที่อนุเคราะห์ สงเคราะห์ หรือว่าเป็นอาจารย์กรรม โดยเฉพาะมีท่านพระอาจารย์บุญมา จิรเตโช ผู้เป็นเจ้าอาวาส เป็นประธานสงฆ์ที่ท่านได้อนุเคราะห์ ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ ได้ให้พระคุณเจ้าได้มาประพฤติมาปฏิบัติ สถานที่ก็ดีเนาะ สัปปายะ อาตมาก็คิดจะได้เว้ากับหมู่คณะมื้อเช้านี้ โอ้ ถ้าจัดหน้าหนาวนี่เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งอยู่เลยนะ แต่อาจารย์โอเลี้ยวงาน อาจารย์บุญมาเพิ่นว่างานบ่ว่าง คิวบ่ว่าง โอ้ ปานเจียน ปานอันนั้นแท้ ปานคณะหมอลำเลย บ่ว่างว่าซั่น เป็นงานปฏิบัติธรรมเพิ่นและหมู่คณะเพิ่น หลายๆ ที่หลายๆ บ่อน แต่ก็คือในปีนี้เป็นที่สองหรือยังไง เป็นที่สองหรือปีที่สาม ปีที่แล้วอาตมาก็ได้มาร่วม ก็ได้เห็นในทางเฟซทางอะไรที่ครูบาอาจารย์เปิดถ่ายทอด นะ ปีที่แล้วอาตมาช่วงนี้อยู่อินเดียนะ ปีที่แล้วได้ไปจาริกนะ ทำกับครูบาอาจารย์อยู่ทางโน้นเลยเห็นเนี่ย ก็ส่งจิตส่งใจมานะ อนุโมทนานำนะ เป็นปีที่สอง แล้วก็คงจะมีปีต่อๆ ไปแล้วเนาะ ญาติโยมก็ได้มีโอกาสได้มาสะสมบุญ ก็คือเพิ่นเล่านั่นแหละนะ คือพระอาจารย์โอเล่เพิ่นได้เว้าหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ เพิ่นทำความเข้าใจในเรื่องบุญ แล้วเพิ่นว่าการสะสมบุญนั้นนำสุขมาให้นะ บุญมีแล้วแนวดีปองให้ บุญบ่ให้แนวขี้แลแล่นโฮ เพิ่นว่า บุญมีแล้วแนวดี บ่เป็นตาได้ก็สิได้ว่าซั่นนะ คือว่าบุญนี่เป็นชื่อของความสุข เพิ่นว่าการสะสมบุญนั้นนำสุขมาให้ เป็นชื่อของความสุข เฮาจะมาเอาบุญ มาเฮ็ดเอา เฮาก็เฮ็ดบุญมาอยู่ตลอดนั่นแหละนะ ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี บรรพบุรุษของเฮาได้พาเฮ็ดพาทำ โดยเฉพาะอีสานเฮาเนี่ยได้มีบุญตามฮีตตามกอง ก็ถือว่าช่วงนี้ก็บุญพระเวสเด้เนาะ ก็ถือว่าได้เนาะ บ้านกกอกเฮามีบุญพระเวสอยู่บ่ ฮะ ติดต่อปรึกษากับเจ้าอาวาสเพิ่นเนาะ บุญพระเวสจะบ่ จักปีกับเจ้าอาวาสเพิ่นเด้อ เพิ่นสิคักเนาะ พอได้สวดพระเวสมื้อสุดท้ายนี่เป็นไงนะ อาจารย์ทองอยู่บัดนี้ พระนักเทศน์หลายได้อยู่ทางใต้ อาจารย์ทองอยู่ เพิ่นมาอยู่มาประพฤติมาปฏิบัติ ปฏิวัติพร้อมนะ บุญพระเวสพร้อม จะได้ฮู้ความเป็นไปเป็นมาเด้ บุญพระเวสก็บ่ มันมีที่ไปที่มาเด้เพิ่นว่า เป็นภพหนึ่งชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าของเฮานี่แหละ พระเวสสันดร คนทาน สร้างทานบารมีว่าซั่น เป็นมหาทาน เป็นทานพุ้นแหล้ว ขั้นสูงสุดเลยว่าซั่นซะ ทานปรมัตถบารมีพุ้นแหละ ทานหมด อย่างอาจารย์บุญมาเพิ่นทานหมด ทานให้คณะสงฆ์ ทานให้ญาติโยม เอื้อเฟื้อสถานที่ จัดเตรียมสถานที่ ถ้าเจ้าอาวาสคนเดียวยังเป็นลมอยู่เด้อ แล่นหน้าแล่นหลัง อันนี้ก็อาศัยหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่เพิ่นมาซ่อย มาจัดเตรียมสถานที่ งานเพิ่นก็หลายที่หลายๆ บ่อน พากันเฮ็ดธรรมะ รมิตธรรมะขึ้นมาใหม่ แล้วมานั่งอยู่ โอ้ คือเด้เนาะ โอ้ เห็นว่ากันกูดูกูจอ โอ้ สร้างคักขนาด ป่านนี้เนรมิตเอาว่าซั่นก็ เฟืองก็จักเอามาแต่ไส พากันบ่คน บ่แม่นแต่พระนะ ญาติโยมก็ซอยกัน จะเป็นบุญนั่นน่ะ ไปมีเหื่อมีแฮง เอาเหื่อเอาแฮงมาซอย ไปมีเฟืองมีฟางเอามาซอย มาสนับมาสนุนมานะ ในสิ่งที่จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ บุญกุศลธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนคนให้เป็นคนเด้ สอนคนให้เป็นคนดีของสังคม สอนคนให้เป็นสัมมาทิฏฐิ จากมิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดก็จะเห็นถูกแล้วบัดนี้ ถ้ามีความเห็นถูกตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เฮาก็สิบ่ถืออีหยังที่ผิดๆ นอกธรรมนอกวินัยของพระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็น ถ้าเป็นอุบาสก อุบาสก อุบาสิกาเนี่ย แปลว่าผู้เข้าใกล้พระรัตนตรัยเด้ เพิ่นว่าบ่แม่นทางอื่นทางไกล คำว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย แปลว่าผู้เข้าใกล้พระรัตนตรัย มีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ นั่นแหละเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ แสวงบุญในพระศาสนา บ่แสวงบุญนอกพระศาสนา แสวงบุญในพระศาสนาจั่งใดก็คือครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำแต่ละมื้อนี่แหล้ว อันนี้ พากันสวดมนต์ พากันภาวนา รักษาศีล เดินจงกรม ฝึกสติ นั่งภาวนา สวดมนต์เจริญเมตตาเนี่ย เรียกว่าทานศีลภาวนาเนี่ยแหละ เรียกว่าแสวงบุญในพระศาสนา บ่ได้แสวงบุญนอกพระศาสนา นะ เป็นผู้ที่ว่าเป็น มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาว่าซั่นซะ ในคุณพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่ง บ่ถืออีหยังที่ผิดๆ เป็นมงคลตื่นข้าว เขาว่าดีก็ดีไปนำเขา เขาว่าบ่ดีก็สิ ความบ่เข้าใจก็สิว่าบ่ดีไปนำเขาเด้อ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นชั่วเป็นดี เห็นทุกข์เป็นวิมานไปนั้น จะเอาหยังเป็นที่พึ่ง เราเป็นชาวพุทธก็เป็นตาห่วงนะเด้ บ่ได้ห่วงผู้ใดนะ ห่วงจิตห่วงใจเจ้าของนะ เราเกิดมาในฐานะที่เป็นชาวพุทธ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง อย่างที่เราได้กล่าวได้สวด ได้สมาทาน พุทธังสรณังคัจฉามิ ภาวะ ธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ตติยัมปิ แม่นครั้งที่สอง แม่นครั้งที่สามนะ ผู้ข้าข้าน้อย ก็สิเอาพระพุทธ เอาพระธรรม เอาพระสงฆ์นี่แหละนะ เป็นที่พึ่งนะ เฮาได้กล่าวได้สมาทาน หันมาเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของ เฮาเอาพระพุทธ เอาพระธรรม พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอีหลีบ่ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนจั่งใด ก็ถือว่าก็หลายสิ่งหลายอย่างหลายอันพันนาการนั่นแหละ แต่ย่นย่อออกมาก็เฮาเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของน่ะ สอนให้เฮาละในสิ่งที่ควรละ เดี๋ยวสัพพะปาปานัง การบ่เฮ็ดบาปทั้งหลายทั้งปวง กุศลาสุปสัมปทา